โหมาดีมาดีแตกไปหายไปเกือบหมดแผงเลย โอ้โหหมดชุดนะเพื่อนโอ้โห ไม้นี้ค่อยทำให้ชื่นใจหน่อยนะน้องหมูนะ มาดูว่าไม้นี้เราคว้าไปเท่าไหร่ 5,127 นะค่อยชื่นใจขึ้นมาหน่อยนะน้องหมูนะเพื่อน กราบสวัสดีนะพ่อแม่พี่น้องทุกท่านเพื่อนๆน้องๆพี่ๆต่างๆนานาทุกๆท่านนะครับวันนี้กลับมาพบกับผมในช่องผู้พิชิตนำโชคนะโดยผมผู้พิชิตปีมะเส็งนะเพื่อนๆเลยใครที่สนใจอยากจะพูดคุยกับผู้พิชิตปีมะเส็ง นะเพื่อนๆ add ไลน์เข้ามาได้ที่ @ppp138 นะครับวันนี้กลับมาพบกับผมในเกม Lucky Piggy นะหมูนำโชคนะจากค่าย PG นะเกมน้องใหม่จากค่าย PG นะติดเทอร์โบไปเลยจังหวะนี้คูณ2ไป80นะ วอร์ม bet 10 บาทไปก่อน auto ไป30 ทีนะเพื่อนๆมาโหยังไหลมารัวๆอยู่นะตอนนี้โอ้โหหรือว่าน้องหมูจะมานะวันนี้ สำหรับเพื่อนๆคนไหนสนใจเล่นเกมน้องหมูนะ Lucky Piggy นะน้องหมูนำโชคนะเพื่อนๆกดลิงก์ที่ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับมาลุยกันต่อจังหวะนี้ขึ้นมาคูณ4นะ 2.5 คูณ4ไปเบาๆวอร์มเหลืออีก20 ครั้งนะเหลืออีก20 ครั้งโอ้โหไปไหลไปรัวๆไม่มาเลยนะ นี่ไงเพื่อนๆน้องหมูนะ Lucky Piggy นะไปอะ เหรียญทองแตกไป เพื่อนๆคนไหนมีเกมสนุกๆแนะนำให้ผมเข้ามาได้นะคอมเมนต์บอกผมได้เลยนะเพื่อนๆผมอยากลองเล่นเกมใหม่ๆบ้างนะเบื่อๆน้องหมูแล้วนะตอนนี้ เพื่อนๆดูมันดิ ไปไหลต่อไปรัวๆตอนนี้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับเพื่อนๆตอนนี้อยู่ในระหว่างการหาเกมใหม่นะผมเพื่อนๆมีเกมไหนแนะนำเข้ามาได้นะมันแตกกระจายนะ มาครับมาเข้าฟิวเจอร์น้องหมูไปเลยจัดหนักจัดเต็มไปเลยดูดิจัดหนักบ้างมันจะเป็นยังไงนะน้องหมูนะ จัด bet 70ไปเลยนะจัดหนักไปเลยเข้าฟิวเจอร์ไปแล้วตอนนี้ แตกไป คูณ3มา210นะ ผ่านไป2รอบขึ้นมา675นะเพื่อนๆ เงียบต่อไปเงียบต่อไป3รอบสุดท้าย โอ้โหเงียบ ยังเงียบโอ้โห เกินไปหรือเปล่านะเพื่อนๆเข้าฟิวเจอร์ไป 5,000 โอ้โห ได้มาแค่600นะ โอ้โหอะไรจะขนาดนั้นผมขอลด bet เลยดีกว่านะ ไม่คุ้มจัดๆนะน้องหมูของเรานะเพื่อนๆ ไม่แนะนำให้ทำตามเลยนะแบบนี้นะเพื่อนๆโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเลยนะครับโอ้โห ยังไงก็ฝากติดตามช่องต่างๆในเครือของผู้พิชิตปีมะเส็งเนี่ยนะเพื่อนไม่ว่าจะเป็นผู้พิชิต V1 หรือผู้พิชิตสปินฟรีนะเล่นเกมมันๆให้เพื่อนๆรับชมนะโอ้โหปะถือว่าช็อตนี้ยังมาดีเพชรแต่คูณ3ไป หรือว่าสนใจอยากจะพูดคุยแบบ Exclusive กับผู้พิชิตปีมะเส็งนะ add ไลน์มาที่ @ppp138 นะเพื่อน เดี๋ยวจะมีแจก bonus time ในนั้นด้วยนะอัปเดตทุกสัปดาห์นะ bonus time เกมต่างๆจากค่าย PG นะเพื่อน ยอดฮิตสำหรับเราอยู่แล้วนะได้คอนเพิ่มมาฟรี1อันนะครับตอนนี้ ผมขอแค่มันเกินที่เราเข้าฟิวเจอร์มาก็โอเคนะแต่มันไม่เคยจะเกินเลยนะเกินมา220โอ้โหเกินมา200กว่าๆนะตอนนี้ เหลืออีก2รอบเป็นไงอีก2รอบสุดท้าย อ๋อฮะ บวกมา200นิดๆนะเพื่อน แต่เมื่อกี้ลบไป 5,000 เลยนะ ไปลุยกันต่อนะ bet 30ก็พอนะเพื่อนไม่ต้องไปจัดหนักจัดเต็มอะไรนะน้องหมูนะ แนะนำเลย ใครมีเกมมันๆแตกรัวๆแบบไม่ท้อแท้แบบน้องหมูนะก็บอกผมทีนะ หรือใครมีสูตรเด็ดสูตรลับเทคนิคลงเทคนิคลับอะไรนะในเกมน้องหมูนะก็คอมเมนต์บอกกันได้นะพี่ๆผมจะมาลองบ้างนะ ผมคิดค้นวิธีมาแล้วแต่สู้มันไม่ไหวน้องหมูสู้กลับครับ มาตอนนี้คูณ5ไป คูณ6ไป คูณ7ไป สวยงามนะยังไหลมา คูณ7ไปคูณถึงแค่คูณ8นะตอนนี้เหลืออีก3รอบคูณ8คูณ8ไป มาทีละน้อยๆนะเพื่อนๆมันไม่ไหลมาชุดเลยอ่ะโอ้โหได้ค้อนมาเพิ่มอีก1อัน ค้อนมาเพิ่มอีก1อันจะเป็นยังไงเงียบ โอ้โห ส่วนใหญ่ไอ้ที่มันเพิ่มมาให้นี่เงียบตลอดเลยนะเพื่อนๆ ไอ้รอบที่มันเพิ่มมาให้เนี่ย มาลุยกันต่อนะ ไม้แรกเราไม่น่าไปจัดหนักจัดเต็มขนาดนั้นเลยนะเพื่อนๆไปสวย โอ้โหเลมอนแตกไปสวยนะตอนจังหวะนี้360เลย เคไหลต่อมา งี้บ้างดิไม้แรกมาถึงคูณ3คูณ4กับเขาบ้างดิ สวยคูณ4ไป คูณ5นะตอนนี้ขึ้นไปคูณ5แล้วนะเพื่อนๆ ได้ค้อนมาเพิ่มอีก1ไปวันนี้ค้อนจกตกมาเพิ่มดีนะวันเนี้ย รู้สึกว่าค้อนจะมาดี แต่เพิ่มมาให้ก็เท่านั้นถ้าไม่แตกนะน้องหมูนะ ฝากไว้ให้คิดด้วยนะครับ เอาคูณ6ไปสวย โอ้โหถ้าไม่ได้คูณ6ช็อตนี้มานี่แย่เลยนะ โหสวยงามครับ1740นะเมื่อกี้คูณ6แบงค์พันไปโอ้โหได้ เพิ่มอีก2รอบนะสวยงาม มาทีละ2แบบนี้เฉยแต่ก็อย่างเงียบล่ะมาก็แตกแบบนี้ดิสวย มาแล้วก็แตกหน่อยเพิ่มมาให้แล้วก็แตกหน่อย 1,800นะ1008นะ เงียบต่อไป เอาโหมาดีมาดีแตกไปหายไปเกือบหมดแผงเลย โอ้โหหมดชุดนะเพื่อนโอ้โห ไม้นี้ค่อยทำให้ชื่นใจหน่อยนะน้องหมูนะ มาดูว่าไม้นี้เราคว้าไปเท่าไหร่ 5,127 นะค่อยชื่นใจขึ้นมาหน่อยนะน้องหมูนะเพื่อน แบบนี้ดิถึงจะเป็นน้องหมูนำโชคนะ ถ้าแบบตอนแรกๆนี่แบบโอ้โห ไม่ได้นำโชคเลยนะ ลุยกันต่อนะเพื่อนเข้าไปอีกครั้งนะฟิวเจอร์จังหวะนี้ สวยสวยมาดีเหมือนเมื่อกี้นะวันนี้น้องหมูเหมือนจะมาดีนะเพื่อนๆไหลขึ้นไปคูณ4เลยในครั้งแรกเหมือนเมื่อกี้เลยนะเพื่อนๆสวยงาม โอ้โหรอบที่2ไม่มา เหลืออีก5รอบนะคูณ4แตกไป ช็อตหนักๆยังไม่มานะ รอบนี้ไม้นี้ ช็อตหนักๆยังไม่มาไป A คูณ5ไป โอ้โหเหลืออีก3รอบนะ3การหมุนฟรี คูณ7ครับจะเงียบหรือเปล่า ขอคูณ7สักครั้งหนึ่งเอาได้คอนมาเพิ่มอีก1ครั้งได้ลุ้นอีก1ครั้งนะ เอาสวยคูณ7มา1ครั้งตามสั่ง โอ้โหแค่ครั้งเดียวเท่านั้นนะ ก็เจ็บตัวไปอีกแล้วนะไม้นี้เพื่อนๆโอ้โหแซดอีกแล้วนะ มาผมขอไม้สุดท้ายแล้วนะของวันนี้เพื่อนๆไม่ไหวจะเคลียร์จริงๆนะไป bet 50เลยนะจัดหนักส่งท้ายไปเลยนะครับวันนี้ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมเลยนะเพื่อนๆช่องนี้ผู้พิชิตนำโชคนะ ฝากติดตามช่องต่างๆในเครือของผู้พิชิตปีมะเส็งนะเพื่อนผู้พิชิต V1 ผู้พิชิตสปินฟรีนะ มาครับหรือใครที่สนใจอยากจะเล่นเกม Lucky Piggy นะน้องหมูนำโชคนะลิงก์อยู่ที่ใต้คอมเมนต์นะครับเพื่อนๆมา โอ้โหไม้สุดท้ายเงียบจัดๆนะขึ้นมา50เท่านั้นนะ โอ้โหเกินปุยมุยนะเกินปุยมุยนะน้องหมู โอเคนะเพื่อนวันนี้ก็เกลือเช่นเคยนะฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมเลยนะไว้มารอติดตามชมกันใหม่ใน EP หน้านะ EP นี้ตัวขอตัวลาไปก่อนนะสวัสดีครับ ฮ่า